ตัวใหญ่เลยใช่ไหมลูก มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกอยู่บ่อนู้นน่ะ ไปเลย วันนี้พี่กายจะพาไปดูอะไรนะลูก
ดูปลา
ดูปลาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
พรอมเมนาด้า
โอเค เราจะไปดูปลาที่บ่อไหนครับ ชี้สิ บ่อนู้นโอเค ไปเลย ค่อยๆเดินนะครับ มันมีขั้นบันได ค่อยๆก้าวขาลงไปนะครับ ไปพาหม่าม้าไปดูสิ ไม่มีรถไปได้ครับ อ่า เราจะไปดูบ่อนู้น บ่อนู้นพี่กายเห็นมันตัวใหญ่เหรอลูก มันมีกี่ตัวครับ
สองตัวตัวใหญ่เลย
ใหญ่มากเลยเหรอ ไหนชี้ให้ดูหน่อย บ่อไหน ไหน นู่นเหรอ โอเค เอาพาไปดูเลย <laughs> โอ้โห โอ้โห แล้ววันนี้อากาศเป็นยังไง โอเคเหรอครับ โอ้ตัวไหนนะ ไปดูกันสิ โอ้ยจริงด้วย ตัวใหญ่มากเลย โอ้นี่นี่นี่มันกำลังว่ายมาเลยพี่กายเห็นไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สวยด้วยนะลูกเนาะ สีสวยสดใสมากเลยอ่ะ
โอ้ยเป็นสีแดงอ่ะ
สีอะไรนะครับ
สีแดง
ครับ มันมีสีอะไรบ้างลูก เอาพี่กายมันมาหลายตัวเลย มันไม่ได้มีสามตัวนี่พี่กายระวังนะครับ ยืนใกล้ๆหมามาไว้นะครับ โอ้พี่กายมันมีหลายตัวเลยเหรอลูก โอ้อากาศก็ดีด้วยใช่ไหมวันนี้ ดูสิมันกำลังว่ายเลย พี่กายมันว่ายมาหาพี่กายแล้วลูก เห็นไหม ว้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ตัวใหญ่มาก โอ้โห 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 อ๋อ สวยนะลูกเนาะ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับ สวยไหมลูก อ๋อ เราจะไปตรงไหนอีก
บ่อนี้
บ่อนี้เหรอ บ่อนี้มีปลาไหม
เนี่ยมี
มีเหรอ พี่กายระวังลูก จับมือหมาม่าก่อน
ดูดิเยอะ
มีเยอะเลยเหรอครับ
ไปดูบ่อนู้นดิ
ไปดูบ่อนู้นเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราไปบ่อนู้นเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วโอเคไหมครับ กาย
ว่าตัวติดตามกายแกลี่
โอเค บ๊ายบาย